แจ็คเป็นกะกอยออกถือปืนมุ่งหน้าขึ้นดอยแจ็คถูกขังบนหอคอยคอยแจ็คช่วยเหลือจากแจ็คแจ็คช่วยด้วย แม่น้ำเจ้าพระยาแจกมาถึงตะโกนโอเย่ฟรีสไตล์ว่ายน้ำอย่างเท่หารู้ไม่ว่าเกาะกลางไม่มีสะพานทอดก็กอยิ้มหัวรักสักใจเจ้าหญิงเชิดหญิงทอนหายใจไล่เข้าบอยหนุ่มรีบกลับไปแจ็คเดินกลับพร้อมความปลาชัยแจ็คเรียนว่ายน้ำยีสิบปีตอนนี้เริ่มเข้าท่าเข้าทีลายบอกเจ้าหญิงวันพรุ่งนี้จะไปช่วยมวยิ้มยินดีคุณพระช่วยจ็ช่วยด้วยกก นักมาถึงร้องโอ้มายกอดเกาะกลางไม่มีสะพานทอดเออผมว่ายนะ้ำไม่เป็นอวาสาร